สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับลาล่านะคะ กับ Yoga with LaLa ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาฝึกโยคะที่มาลดีฟด้วยกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเริ่มฝึกโยคะกับลาล่าไปแล้วเมื่อวานนะคะ ใน Challenge Yoga Morning นะคะ หรือ Morning Yoga เนี่ย seven days เจ็ด วันติดต่อกันนะคะ ลองทำดู วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก sequence ท่านอนก่อนเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น Morning Yoga นะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนเนี่ยร่างกายเรายังตึงยังปวดยังเมื่อยอยู่นะคะ เราขยับแบบช้าๆง่ายๆนะคะ ได้ผลแน่นอน ไป นอนหงายเลยค่ะ เวลานอนหงายก็จะตะแคงล้มตัวลงนอนก็ได้นะคะ หรือถ้าจะนั่ง เออหรือถ้าจะนอนแบบลาล่าเนี่ยให้เฟิร์มหน้าท้องนะคะ หย่อนหลังลง งอหลังนะคะ วางช้าๆค่ะ ขยับตัวนอนหงายเลยค่ะ ให้เอาเท้าประกบกันนะคะ เปิดเข่ากว้างนะคะ คนไหนที่ขาตึงขามันจะกระดกมาแบบเนี้ยไม่เป็นไรนะคะ เอาหมอนมาสอดวางไว้ วางเข่าลงไปก็ได้เนาะ อ่ะ ปรับท่านอนให้ดีนะคะ เปิดข้อต่อสะโพกออกเท่าที่เราไหว มือขวาเนี่ยวางไว้บนหัวใจ อ่ะ สะดือสิเนาะ มือซ้ายวางไว้บนหัวใจ อืม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังพูดผิดอยู่ หลับตานะคะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ปรับลมหายใจนะคะ จากที่หายใจเข้าออกปกติแล้วเนี่ย ค่อยๆปรับให้มันลึกๆยาวๆนิดหนึ่ง อ้าว แล้วเดี๋ยวเรามาโฟกัสกับชุดฝึกในวันนี้นะคะ วันที่สองแล้วเนาะ ตอนเช้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆฝึกโยคะจะรู้สึกเลยค่ะว่าหลังจากขยับตัว ขยับเนื้อ ขยับขา ขยับแขนเนี่ย มันจะรู้สึกแตกต่างกันมากเลยนะ ฟังเสียงลมเสียงคลื่นนะคะ แล้วจินตนาการว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่มาลดีฟกับลาล่านี่แหละเนาะ ขยับแขนนะคะ ปล่อยแขนลงข้างลำตัวแล้วค่อยๆขยับขายืดออกไปด้านล่างเลยค่ะ เหยียดขาออกสองข้างเลย อ่า ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ เรามาเริ่มฝึกท่าแรกค่ะ หายใจเข้ายกขาขึ้นนะคะ ขาขวา เก้าสิบ องศา พับเข่ามือกอด หายใจออกแขม่วท้องนะคะ กดเข่าลงมาค่ะ ให้หลังล่างเบียดลงไปกับเสื่อนะคะ หายใจเข้ายกขาขึ้นค่ะ และหายใจออกนะคะ ลดขาลงช้าๆ คนไหนหายใจตามลาล่าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าออกไว้นะ ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า พับเข่ามือกอด แขม่วท้องลงค่ะ หายใจออก ระวังคอนะคะ ปรับคอให้ดีนะคะ คนไหนมีผ้าเอามาวางรองไว้ที่ใต้คอได้เลย ยกขาขึ้นหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ เกร็งท้องไว้ลดขาลงช้าๆ ยกขาขึ้นทีละข้าง เก้าสิบ องศาค่ะ พับเข่ามือกอด หายใจออกแขม่วท้องนะคะ อ้าว กดเข่าลงมา ให้หลังล่างเบียดลงไปนะคะ ยกขาสองข้างขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึก เดี๋ยวเราจะลดขาลงทีละข้างนะคะ อ่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ลมแรงมากเลย ผ้าปลิวไปหมด อ่า ดีมาก ยกขาขวาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ทีนี้เอามือจับตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราไหว แขม่วท้องนะคะ เรายกศีรษะขึ้นมาค่ะ หายใจออก ข้อศอกอย่าเปิดกว้างอย่างนี้นะคะ พยายามหุบศอกหน่อยเนาะ หายใจเข้าวางหลังลงค่ะ และหายใจออกลดขาลงช้าๆ ข้างซ้ายยกขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า มือจับเลยค่ะ แขม่วท้องนะคะ ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ หายใจออก วางหลังลงค่ะ หายใจเข้า ลดขาลงค่ะ หายใจออก ยกขาสองข้างขึ้นมานะคะ หายใจเข้าลึก มือจับเลย หายใจออกแขม่วท้องนะคะ กดหน้าลง วางหลังยกขาขึ้นหายใจเข้า ลดลงทีละข้างค่ะ หายใจออกช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ อ้าว จากนั้นนะคะ ชันเข่าขึ้นมาเลยค่ะ ให้ความกว้างนะคะ อุ้ยผ้าปิว <laughs> ความกว้างของเราเนี่ย เท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ ให้มือปลายนิ้วมือของเราอยู่ใกล้ๆกับส้นเท้านะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาค่ะ ไม่ต้องแอ่นหลังเยอะนะคะ ยกก้นขึ้นมาอย่างเดียว ให้มีความรู้สึกว่าก้นมันบีบเข้าหากัน firm ไว้เนาะ firm ต้นขาด้วยนะคะ เหมือนเราบีบต้นขาเข้าหากันโดยที่เราไม่ต้องขยับปลายเท้า หายใจค้างไว้ค่ะ เข้าออกลึกๆยาวๆ หรือเข้าออกปกติก็ได้ ลดสะโพกลงค่ะ อีกสองครั้งแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมา เข้าแล้วหายใจปกติเลยนะคะ เข้าออกไว้เลย ลง อย่าลืมเฟิร์มหน้าท้องนะคะ อ่ะ ลมพัดพุงออกเลยค่ะ หายใจเข้ายกอีกครั้งหนึ่ง อ้าว หายใจออกนะคะ ลดสะโพกลงค่ะ งอเข่าสองข้างนะคะ เอามือกอดเข่าไว้เลยค่ะ เขม่วท้องลงนิดนึง แล้วค่อยๆขยับซ้ายขวาค่ะ อ้าว เป็นการนวดหลังล่างเราด้วยนะคะ มือกอดเข่าขวาไว้เลยนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวาดขาลงมาค่ะ ไม่ถึงพื้นนะคะ ไม่ต้องแตะพื้นนะคะ หายใจเข้ายกขึ้นมากับตรงกลางอีกรอบหนึ่ง ลดลงค่ะ หายใจออก ให้ใกล้ๆพื้นแต่ไม่ต้องแตะค่ะ มือขวากอดเข่าไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึก และหายใจออกพับเข่าซ้ายค่ะ กอดเข่าซ้ายเลย ยกขาขวาขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกวาดขาเตะลงมา หายใจเข้าค่ะ มือซ้ายกอดเข่าแน่นๆนะ หายใจออกค่ะ ลดขาลง หายใจเข้าลึก และหายใจออกค่ะ ลดขาลงนะคะ อ้าว ทีนี้นะคะ ตะแคงตัวเลย มาด้านขวาก่อนก็ได้เนาะ มือวางไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ งอเข่าด้านขวา ขาซ้ายเหยียดไปนะคะ มือซ้ายจับไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้ ยกขาขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวาดขาลงมาค่ะ หายใจเข้ายก หายใจออกค่ะ เตะลง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เตะลงนะคะ ทีนี้นะคะ พับเข่าซ้ายนะคะ มือจับที่ข้อเท้านะคะ หรือปลายเท้าซ้ายก็ได้ ยกขาขึ้นไปนะคะ ให้มีความรู้สึกตึงๆเล็กๆพอนะคะ ไม่ต้องเกร็งมาก อ้าว วางลงค่ะ เดี๋ยวลาล่าจะเปลี่ยนข้างนะคะ จะหันหลังให้ดีไหมไม่ดีเนาะ หันหน้าดีกว่าอะ ตะแคงตัวมาทางด้านซ้ายนะคะ ผ้าก็จะปลิวนะคะ พัดลมแรงมาก ฝนจะตกไหมเนี่ย อ่ะ ตะแคงตัวมาด้านซ้ายค่ะ ยืดขาขวาออกไปนะคะ งอขาด้านซ้ายไว้ค่ะ หายใจเข้ายกขาขึ้นก่อน หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก พักนี้อ้วนนะคะ ขาเหมือนงูเหลือมเลย หายใจเข้ายก หายใจออกค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ พับเข่ามือจับที่ข้อเท้าหรือปลายเท้านะคะ ยกขาขึ้นไปเตะยืดนิดนึง อ้าว แล้วลดลงนะคะ ทีนี้นอนคว่ำเลยค่ะ ใช้ข้อศอกวางที่พื้นนะคะ ข้อศอกอยู่ใต้ไหล่พอดีเลยค่ะ วางลงไปนะคะในท่าสฟิงค์นะคะ มองไปด้านหน้านะคะ กดไหล่ให้ห่างจากหูไว้ค่ะ ค้างท่าหายใจเข้าออกลึกๆ ลดหน้าผากลงนะคะ มือกดพื้นใต้ไหล่หายใจเข้าค่ะ Upward facing dog นะคะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย และหายใจออกนะคะ ดันตัวไป Child Pose เลยค่ะ นั่งทับส้นเท้าวางหน้าผากลงค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ค่อยๆยกหน้าผากขึ้นมานะคะ แล้วนั่งทับส้นเท้าเลย คนไหนถ้านั่งทับส้นเท้าแล้วเจ็บนะคะ นั่งขัดสมาธิได้เลยนะคะ ทีนี้เอามือขวานะคะ จับไว้ที่ต้นขาด้านนอกของขาด้านซ้าย หายใจเข้าวาดแขนซ้ายขึ้นมา และหายใจออกเอียงตัวไปทางด้านขวาค่ะ เงยหน้าบิดหัวไหล่มองขึ้นไปด้านบน เสียงลมตีไมค์ไหมเนี่ย ยกหลังขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ และหายใจออกวาดแขนลงนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้เราใช้มือซ้ายนะคะ จับด้านนอกของต้นขาด้านขวา หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้นมา และหายใจออกค่ะ เอียงตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ จะรู้สึกตึงๆที่ข้างลำตัวนะคะ ถูกยืดนิดนึงนะคะ ยกหลังขึ้นหายใจเข้าค่ะ และหายใจออกนะคะ คลายแขนออก อ่า มาท่าบิดลำตัวกันแล้วนะคะ เช้าๆแบบนี้ต้องบิดลำตัวกันหน่อย นั่งขัดสมาธิแบบไม่ต้องซ้อนเข่าค่ะ มือขวากดพื้นด้านหลัง มือซ้ายนะคะ จับไว้ที่หัวเข่าด้านขวาหายใจเข้ายืดหลังให้ตรงนะคะ และหายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ ตามองผ่านไหล่ไปเลยนะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลางค่ะ หายใจออกคลายท่า เปลี่ยนข้างเลยค่ะ มือขวาอยู่ที่เข่าซ้าย ยืดหลังตรง หายใจเข้าลึก หายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก ฝนจะตกแน่ๆ กลับตรงกลางหายใจเข้าค่ะ และหายใจออกนะคะ บิดกลับเนาะ ทีนี้นะคะ เราจะนั่งยืดขาออกไปด้านหน้าเลยค่ะ อือหือ ผ้ารองใกล้จะปลิวเต็มที่แล้ว สานมือไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ บิดแขนออกแล้วยกขึ้นไปหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกเขมวท้องพับตัวนะคะ จับที่เท้าเลยค่ะ ยืดหลังนิดนึงนะคะ เราพับตัวตั้งแต่ข้อต่อสะโพกนะคะ เขมวท้องลงไปแล้วก้มเท่าที่ไหวนะคะ ไม่ต้องฝืนร่างกายมากนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะ ยกหลังขึ้นหายใจเข้านะคะ แล้วหายใจออกนะคะ คลายท่าเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราอ่ะนั่งนั่งยังนั่งตะแคงข้างให้ดูอยู่แล้วกันนะคะ ยืดไหล่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วเนาะ อ้าว ตั้งแขนขวาขึ้นมาค่ะ เป็นท่า Eagle Pose นะคะ แขนซ้ายพันรอบด้านล่างแบบนี้ หายใจเข้ายกขึ้นไปนะคะ หายใจออกค้างท่าไว้เลยนะคะ เราจะไม่ดันแขนออกไปด้านหน้านะคะ อ้าว คลายนะคะ ลดแขนลง เปลี่ยนข้างนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นมา แขนขวาพันรอบเลยค่ะ หายใจเข้าแล้วยกขึ้น แล้วหายใจออกค้างท่าเข้าออกไว้เลยนะคะ ลมหายใจ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆ ได้ยินไหมเนี่ย ค่อยๆนะคะ คลายออกนะ เดี๋ยวเราจะมาจบ sequence นะคะ ด้วยท่าบริหารคอนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเอามือแตะที่ไหล่ แล้วขยับเปิดไหล่ไปด้านหลัง สักห้ารอบนะคะ ม้วนไปแบบนี้ เปิดออกไปด้านหลัง สาม สี่ ห้า อ้าว ม้วนกลับมาด้านหน้าอีกห้ารอบค่ะ โอ้โห เมฆดำมาแล้ว ฝนจะตกแน่ๆเลย สาม สี่ ห้า โอเค นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แตะกันนะคะ นั่งหลับตาเลยค่ะ ปรับหลังให้ดี คนไหนอยากนอนหงายนอนราบลงไปเลยนะคะ นอนหงายเลยค่ะ ไหนนั่งก็นั่งขัดสมาธินะคะ แบบไม่ต้องซ้อนเข่านะคะ ถ้าเมื่อยก็เอาขาด้านในออกมา แล้วก็สลับไปอีกข้างหนึ่งนะ ปล่อยใจให้ว่างนะคะ เรามาเริ่มต้นวันใหม่กับพลังงานดีๆนะคะ ด้วยการฝึกโยคะนะคะ ยามเช้าแบบนี้ พนมมือขึ้นที่กลางอกค่ะ ให้ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่สละเวลามาฝึกโยคะกับลาล่าในวันนี้นะคะ พร้อมกับเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ก้มหน้าลงเล็กน้อย ใช้หัวแม่มือจรดที่หว่างคิ้วนะคะ นามัสเตค่ะ ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไมค์เยอะไหมนะคะ เอาเป็นว่า Day ทู ของลาล่าจบแล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ อีกแค่ ห้า วันเท่านั้น ถ้าไม่รู้จะฝึกโยคะเซตไหน Morning Yoga เนี่ยเหมาะสำหรับทุกคน เพราะว่ามันเป็นท่าเบสิกจริงๆนะคะ ส่วนคนไหนที่มีคำถามเนี่ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อๆไปของลาล่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันอีก ห้า วันค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนมาจริงๆด้วย